แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนประกอบนัวเลยนะคะ นำในส่วนของขิงนะคะ ลงไปผัดให้หอมก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน แต่รับรองว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนกับไลลาวันนี้ ไลลามาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูสับผัดขิงในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ รับรองค่ะว่าไลลาทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีวัตถุดิบและส่วนประกอบอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบแรกที่ไลลาใช้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวหมูสับค่ะ กระเทียมสับละเอียดนะคะ เห็ดหูหนูดำค่ะ ทำความสะอาดล้างน้ำตัดจุกให้เรียบร้อยนะคะ ขิงค่ะ ขิงซอยค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำนะคะ ตัดโคนออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต้นหอมซอยแว่นค่ะนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของตัวซอสหอย พริกไทย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เต้าเจี้ยว และน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำนะคะ ไลลาขอฝากเพื่อนๆด้วยการให้กำลังใจไลลาโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ที่ช่อง lailachillchill นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ไลลาทำคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็อย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะคะ รีบไปลงมือทำดูนี้กับไลลาเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ กระทะวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ และเมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทในส่วนของตัวน้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำมันพืชลงไปแล้วนะคะ เราก็ทำการนะคะ เกลี่ยตัวน้ำมันนะคะ ให้ทั่วกระทะนะคะ เพื่อให้น้ำมันนะคะร้อนและอุทั่วถึงกันค่ะ และเมื่อน้ำมันของเราร้อนดีแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนั่นคือนำในส่วนของขิงนะคะ ลงไปผัดให้หอมก่อนเลยค่ะ เราจะไปผัดในส่วนของตัวขิงซอยนะคะ ให้แห้งและหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดนะคะ ให้แห้งก่อนนะคะนะคะ แล้วเราก็ขยับในส่วนของตัวขิงออกไปนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการใส่ในส่วนของตัวกระเทียมลงไปเลยค่ะ ไปผัดนะคะ เราจะผัดกระเทียมนะคะ ให้เกรียมและหอมก่อนนะ เอาล่ะ เมื่อกระเทียมของเรานะคะ เริ่มเกรียมและส่งกลิ่นหอมขั้นตอนต่อไปคือการใส่หมูสับของเราค่ะ แล้วเราก็จะผัดหมูสับนะคะ คลุกกับตัวขิงของเราเลยค่ะ ใส่น้ำสต๊อกลงไปขลุกขลิกเล็กน้อยนะคะ เมื่อเราผัดไปได้สักพักหนึ่งนะคะ หมูเริ่มเกือบสุก เราจะทำการใส่ในส่วนของตัวเห็ดหอมลงไปค่ะ เราก็จะผัดเห็ดหอมนะคะ ให้สุกนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบนะคะ และก็ส่วนประกอบในเมนูหมูสับผัดขิงในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยนะ ไลลาได้ทำการแชร์ข้อมูลในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบไว้ที่ใต้คลิปแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็จะทำการปรุงรสกันนะคะ โดยการใส่ในส่วนของตัวซอสหอยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ และซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าค่ะ ให้ส่วนประกอบนัวเลยนะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำสต๊อกลงไปนิดนึงค่ะ เมื่อเราผัดทุกอย่างนะคะ ให้นัวกลมกลืนกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ในส่วนตัวเห็ดหูหนูดำลงไปเลยค่ะ เร่งไฟได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อวัตถุดิบต่างๆเริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวต้นหอมลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้ากันอีกนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ในส่วนของตัวพริกไทยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ แล้วก็ทำการปิดแก๊สเลยค่ะ แค่นี้นะคะ เมนูหมูสับผัดขิงของไลลาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ เดี๋ยวเรานำไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันดูนะคะ ว่าเวลาเสิร์ฟใส่จานแล้วหน้าตาจะออกมาน่าทานแค่ไหนไปค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูสับผัดขิงในแบบฉบับของ lailachillchill เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เมนูนี้ชิลสมชื่อไหมคะ เป็นเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านแต่รับรองค่ะ ว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนค่ะ วัตถุดิบและส่วนประกอบที่เอามาทำในเมนูนี้นะคะ ก็หาไม่ยุ่งยากค่ะนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการทำก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ไลลาเชื่อว่าไลลาทำได้เพื่อนๆก็ต้องทำได้แน่นอนค่ะ เป็นเมนูที่สามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือว่าจะทานเล่นได้หมดเลยล่ะค่ะ ดูสิคะ น่าทานไหมล่ะคะ ฉะนั้นเราอย่ารอช้าเลยค่ะ รีบลงมือลองชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติจะครบรสมากน้อยแค่ไหนค่ะ มาค่ะ มาชิมพร้อมๆกับไลลาเลยนะคะ อื้อหือ บอกได้คำเดียวว่าครบรสค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ ต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆ ตอนนี้ไลลาต้องไปหาข้าวสวยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ท้องบอกว่าอยากกินต้องได้กินค่ะ แล้วยังไงไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ